หลังจากสามีทอดทิ้งตนเองกับลูกสาวเมื่อสามปีก่อน ผึ้งหวังมีสามีใหม่เป็นเสาหลัก แต่ผึ้งโชคร้าย คลอดลูกชายออกมาได้สามวัน น้องมิกมีอาการชัก และพบว่าเยื่อหุ้มสมองอักเสบจนกลายเป็นเด็กพิการ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พูดก็ไม่ได้
น้องมิกช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ค่ะ จับนมกินเองก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีแต่กลิ้งไปกลิ้งมาเดินไม่ได้นั่งไม่ได้จ้ะเห็นเด็กคนอื่นวิ่งเล่น แล้วหนูก็ คิดเหมือนกันจ้ะ ทำไมต้องมาเป็นกับลูกหนูด้วย ชะตาชีวิตของหนูมันก็ย่ำแย่ค่ะ แฟนก็หาตังค์คนเดียว ไม่พอใช้ ในลูกคนโตหนูจะต้องไปโรงเรียนอีก คนเล็กก็ไปหาหมอทุกอาทิตย์ ตังค์หนูก็ไม่ค่อยมี แฟนหนูทำงานคนเดียวหนูก็สงสารค่ะ
ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายเหมือนเงาตามตัว บ้านก็ต้องเช่า ต้องเสียค่ารถไปอนามัยใกล้บ้าน เพื่อทำกายภาพทุกสัปดาห์ บางเดือนสามีหาเงินไม่พอค่าเช่าบ้าน ต้องติดค้างเจ้าของบ้าน รวมถึงไม่ได้ไปหาหมอนัดแต่ละสัปดาห์
น้องผึ้งเนี่ยก็มาช่วยขายของบ้างค่ะ ส่วนมากก็ไม่ได้ขายอะไรเยอะแยะหรอกก็น้องก็จะมาช่วยใส่ถุงใส่น้ำแข็งให้หยิบของให้บางทีลูกค้าขึ้นมาหลายคนก็ช่วยใส่ของใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างว่าน้องมามาช่วยแต่เราก็ไม่ได้จ้างนะคะ ก็อาจจะให้เป็นอาหารไปทานบ้าง ให้ค่าขนมน้องมั่งแค่นั้นแหละค่ะ ก็อาจจะมีนมให้น้องกินมั่ง ก็คือถ้าจ้างเราไม่ได้จ้างค่ะ เพราะว่า เราก็ขายของเล็กน้อยๆเองอะค่ะ
อยากเจ็บแทนลูก อยากป่วยแทนลูก อยากให้ลูกหายเป็นปกติ แต่ความจริงนั้นมันยากที่จะเป็นเช่นนั้น อย่างน้อยขอให้ลูกช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง ผึ้งผู้เป็นแม่ก็พอใจแล้ว บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และคณะผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เก้าพันหกร้อย บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับผึ้งและน้องมิกต่อไป